เตรียมพบกับสัมมนาที่จะสร้างสุดยอดนักพูด ให้ท่านมีรายได้มากกว่า หนึ่ง ล้านบาทต่อเดือนจากอาชีพวิทยากร หากคุณอยากสร้างรายได้จากสิ่งที่คุณรัก และพร้อมช่วยเหลือคนอีกหลายล้านคน เวที Train the Professional Trainer เป็นที่สำหรับคุณ เคล็ดลับสู่การเป็นสุดยอดวิทยากรชั้นแนวหน้าของประเทศไทย กับ template ระดับโลก เช่น T. Harv Eker Les Brown และ Tony Robbins คุณจะได้ทราบการสร้างล้านแรกจากอาชีพวิทยากร ที่สุดแห่งสัมมนาที่คุณไม่ควรพลาดทะยานสู่การเป็น top trainer ของประเทศคนต่อไป ลงทะเบียนก่อนใคร พร้อมรับใบ cert เจอกันในงานครับ